สวัสดีครับ พบกับผมมานพินแล้วก็ feelthai.blogspot.com นะครับ เป็นเว็บเรื่องการเดินทางภาษา การท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ ผมขึ้น ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับที่จังหวัดสตูลนะครับจังหวัดสตูลเนี่ยก็อยู่ ทางใต้สุดของเมืองไทยนะครับ อาจจะไม่ใต้สุดเท่าจังหวัดยะลา แต่ว่าก็อยู่ใต้สุดทางด้านฝั่งอันดามันนะครับ ก็ผมนั่งรถจากแถว ย่านใจกลางเมืองครับ ประมาณแถวแถวหน้าสถานีตำรวจภูธรสตูล นะฮะ เพื่อจะไปขึ้นรถที่บขส.สตูล หรือสถานีขนส่งสตูลนะครับ เนื่องจากเสียงดังมากผมก็เลยตัดเสียงในคลิปนี้ออกไปนะครับ จริงผมก็คุยถามทาง กับทาง พี่มอเตอร์ไซค์เขานะครับ ค่ารถจากตรงแถว สถานี ตำรวจสตูลนะครับ ออกไปที่ สถานีบขส.นะครับ ซึ่งเป็นจุดขึ้นรถของเมืองนี้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก50 บาทนะครับผม เขาคิดราคา 50 บาท ซึ่งก็ ไม่แพงนะครับ เพราะว่าออกไปไกลมากพอสมควรจะอยู่เส้นเรียกเส้นเลี่ยงเมืองออกด้านนอกนะครับ ก็แถวนั้นเนี่ยก็ เป็นถนนใหญ่นะครับทำเป็น4 เลน อ้อมเลี่ยงเมืองไป แล้วก็ สถานีบขส.จะอยู่ที่สุดปลายทาง ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างไกลไปหน่อยนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ของ สถานีรถของสตูล จริงๆอาจจะไม่ต้องสร้าง ออกมาไกลขนาดนี้ก็ได้นะครับ ก็ ทำให้ ในตัวสตูลเนี่ยตรงแถวหน้าสถานีตำรวจเนี่ยเขาก็ยังมีคิวรถตู้อยู่ เช่นคิวรถตู้บขส.ไม่ใช่ครับ เป็นคิวรถตู้หน้าสถานีตำรวจตรงแถวๆนั้นนะครับ ก็มีรถตู้ไปหาดใหญ่นะสตูลหาดใหญ่ก็สามารถขึ้นตรงนั้นได้ ครับ ส่วนรถที่ไปบขส.เนี่ย เวลาจะวิ่งไปที่อื่นเขาก็วนไปตรงแถวย่านกลางเมืองแถวย่านนั้นเหมือนกันนะครับ ก็เพื่อความสะดวกของผู้โดยสาร เพราะว่านั่งออกมาเนี่ยก็ไกลจริงๆครับเนี่ยสังเกตว่าผมนั่ง มอเตอร์ไซค์ออกมาประมาณใช้เวลาประมาณ 4-5 นาทีนะครับ ระยะทางค่อนข้างไกล ครับนี่ก็ออกมาตรงแถวเส้น บายพาสแล้วครับ เส้น4 เลนนะครับ ครับรถก็ยังวิ่งไปเรื่อยก็ สถานีขนส่งเนี่ยก็อยู่เกือบสุดนู่นเลยครับ ก็ให้ดูบรรยากาศว่ารถวิ่งมาอย่างไงนะครับ จะได้เป็นข้อมูลไว้เวลาที่ไปเดินทางไปที่สตูลฮะจะไปธุระหรือไปเที่ยวไปทำงานนะครับ ก็พบกับเรื่องราวของข้อมูลการเดินทาง แล้วก็ภาษานะครับ ได้ที่บล็อกของผมนะครับ feelthai.blogspot.com นะครับ ดูคลิปกันแล้วก็แวะไปดูบล็อกในเว็บกันบ้างครับ สวัสดีครับ